สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เดี๋ยวไปเริ่มกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับสาระแรกของเราวันนี้ครับจะไปเริ่มต้นกันที่ประเทศเดนมาร์กกันก่อนนะครับโดยทางด้านของคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมารีก็ได้มีการรายงานจากการประชุมใหญ่ประจำปีของสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปครับ
ผู้ชมครับผมยังอยู่ในบรรยากาศของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับของสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยยุโรปครับซึ่งนอกจากจะมีการประชุมกันแล้วนะครับยังมีการทำเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสอนภาษาไทยกันด้วยนะครับ
ถ้าพูดว่าตอนสอนลูกแล้วตีลูก นี่ไอ้เบื้อกนี่ตีขาเขา ลูกก็บอกว่าแม่เบื้อกนี่ นี่แหละเราก็ใช้ตัวเราเนี่ยใช้ภาษาเล่นนะคะ แล้วก็มาเริ่มมาสอนว่าอ้าวกอไก่ขอไข่พอขอไก่เด็กกอไก่หลับแล้วขอไข่ยืดแล้วใช่ไหมคะพอคอควายยืดเลย
มาต่อกันที่สาระที่สองค่ะ ไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณผู้ชมทางด้านของคุณดำริศวิริยกุลบรรณาธิการของรายการของเรานะคะ ครั้งนี้ได้สัมภาษณ์นาวาตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์ค่ะ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พร้อมด้วยนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายค่ะ รองอธิบดี ซึ่งครั้งนี้ก็ได้นำทีมไปให้คำแนะนำการเปิดบริการนวดแผนไทย ในงานไทยเฟสติวัลครั้งที่ สิบสี่ ที่ย่านชิบูยะกรุงโตเกียวค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้มาร่วมงานไทยแฟร์นะครับที่ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเรามีการออก บูธนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ ศิลปะของไทยนะครับในเรื่องของการนวดนะครับเพื่อผ่อนคลายเพื่อเพื่อสุขภาพนะครับแล้ววันนี้เราก็ต้องการอยากจะให้เห็นว่าการนวดของเราเนี่ยเป็นการนวดที่ได้มาตรฐานทั้งบุคลากรนะครับที่ให้การนวดนะครับจะต้องผ่านการอบรม นะฮะแล้วก็ตามหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขตลอดจนในเรื่องของสถานที่ที่จะให้บริการนะครับก็จะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานในการที่จะให้เป็นสถานบริการที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพรวรมาลีนะครับและวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราครับท่านประธานสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปนะครับคุณสุพรรณีบุญถูกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ คุณผู้ชมคงคุ้นเคยกันดีกับพี่ติ๋งขออนุญาตเรียกพี่ติ๋งนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่ติ๋งรับรับรับภาระนะครับเป็นประธานสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปมาครบรอบสองปีแล้วเป็นไงบ้างครับในวาระที่ผ่านมาครับพี่ติ๋ง
ค่ะ ก็ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของสมาพันธ์นะคะแล้วก็มีการติดต่อกับทาง
ครับ
หน่วยงานทางราชการทางประเทศไทย เช่นกศน
ครับ
นะคะ เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้พูดคุยกับท่านประยุทธ์ นะคะหลักคำซึ่งเป็นผู้อำนวยการของกศนซึ่งได้หลักการที่จะ
อืม
ยินดีให้การร่วมมือนะคะในการที่จะประสานการทำงานร่วมกันกับกศน
ครับ ครับ
ที่จะให้โรงเรียนไทยในยุโรปสามารถที่จะ เปิด
อืมฮึ
รับสมัครนะคะ
อืม
เด็กๆที่เป็นเยาวชนที่ต้องการเรียนภาษาไทย
ครับ
โดยใช้ชื่อกศนรวมอยู่ด้วยสามารถเปิดได้ ทุกประเทศและหลายๆโรงเรียนได้ด้วยนะคะ
อืม โอ้โหครับ
ถ้ามีนักเรียนที่จะไปเรียนคืออันนี้คือจุดหนึ่งซึ่งจุดประกายให้กับครูอาสาว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่าโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นนี้จะต้องได้รับการสนับสนุนจากกศนอย่างเต็มที่
ครับ อืม
พร้อมถึงจะมีเงินสนับสนุนบ้างบางเล็กน้อยแต่ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกๆด้านทั้ง อุปกรณ์การเรียนสื่อการเรียนและก็วิทยากรที่จะนำมาเสนอไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาหรือวัฒนธรรมไทยค่ะ
ครับ โอ้โหนะครับก็ถือได้ว่าเป็น ปีที่ประสบความสำเร็จนะครับแม้แต่การเริ่มต้นอายุของสมาพันธ์แค่สองปีเท่านั้นเอง
ค่ะ แค่สองปีแค่นั้น
แต่ได้ทำกิจกรรมอะไรเยอะมากมายเลยนะครับก็วันนี้ก็ได้รับรู้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับกับผลงานที่ผ่านมานะครับแล้วปีหน้าก็คงจะมีได้ประธานสมาพันธ์คนใหม่นะครับก็เดี๋ยวทางรายการของเราก็จะนำเสนอต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับกับท่านประธานสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปนะครับคุณสุพนีบุญถูกขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เขารักในสิ่งที่ทำ และก็ทำในสิ่งที่รัก ชีวประวัติบุคคลสำคัญของโลกเท่าที่อาตมาภาพได้ศึกษาและได้สังเคราะห์มานั้น ได้ค้นพบว่าคนสำคัญสำคัญเหล่านั้นล้วนแล้วแต่รักในสิ่งที่ทำเช่นคนอย่างบิลเกตส์เองก็รักในคอมพิวเตอร์ เขารักและก็หลงใหลในคอมพิวเตอร์มาก ถึงขั้นชนิดที่เรียกว่าพอตกกลางคืน พอพ่อแม่เข้านอน เขาจะต้องแอบ หนีออกจากบ้าน แล้วก็ไปหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า ทำอยู่อย่างนี้ว่ากันเป็นปีๆ ต่อมาเมื่อเขาเรียนจบมัธยมต้น แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เพียงปีหนึ่งเท่านั้น ก็ตัดสินใจก่อตั้งบริษัท Microsoft ทุกวันนี้บิลเกตส์กลายเป็นเจ้าพ่อคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลก เห็นหรือยังว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่รัก และเขารักในสิ่งที่ทำ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับหม่อมหลวงปิยพันธ์ศรีธวัฒน์ค่ะท่านเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐเปรูประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับเเป็นกงสุลประจำที่เชียงใหม่เนี้ยค่ะกี่ปีแล้วแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆยังไงบ้างแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศเขาค่ะ
ดิฉันได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสองอะค่ะปัจจุบันปี สองพัน สิบสาม นะคะนั่นก็จะทั้งหมด
ค่ะ
สิบสาม ปีแล้วนะคะค่ะ
อืม
ก็หลังจากที่ได้เป็นกงสุลดิฉันก็ได้จัดงานนิทรรศการเกี่ยวกับประเทศเปรูหลายครั้งนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็ได้จัดเทศกาลอาหารเปรูนะคะก็คนก็ให้ความสนใจเยอะนะคะจัดสองปีติดต่อกันแล้วช่วงนั้นเราได้โรงแรมดุสิตธานี ดุสิตดีทูที่เชียงใหม่นะคะก็เป็นผู้
อืม
organize ในเรื่องของอาหารซึ่งก็รสชาติก็คือของเปรูเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อาหารนี้ก็ยังมีอยู่ในเมนูที่ที่ดุสิตดีทูอยู่ถ้าเกิดสนใจไปชิมก็เชิญได้นะคะ
อืม
ทีนี้ในส่วนของอื่นๆเนี่ยทางสถานทูตเนี่ยได้รับโอกาสที่มีพวก เป็นเป็นรูปภาพนะคะรูปภาพแล้วก็เป็นเป็นภาพถ่ายที่จากคนสำคัญนะคะในเมื่อสักประมาณสามปีที่แล้วค่ะเราจัดที่ห้างสรรพสินค้าเอ็มโพเรียมช้อปปิ้งมอลล์นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับมาชูปิชูนะคะหลายคนคงเคยได้ยินว่ามาชูปิชูเนี่ยจะเป็น
อืม ค่ะ
ภูเขาสูงมหัศเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดสิ่งของโลกในยุคโบราณนะคะ
ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ก็มีของสีปันสีปันนี่ก็จะเป็นเมืองโบราณของเปรูก็จัดในปีต่อมาที่เอ็มโพเรียมเช่นกันแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะแล้วก็จัดของเป็นเทศกาลของนัสกาไลน์นัสกาไลน์เนี่ยไม่ทราบว่าเคยได้ยินไหมคะที่มันเป็นผินแผ่นหินหินทรายขนาดใหญ่กว้างมากเลยนะคะพื้นที่หลายไร่แล้วก็ถ้าหากว่าเรามองจากข้างล่างเนี่ยเราจะไม่ทราบเลยว่าไอ้ร่องหินอะไรเนี่ยเป็นอะไรแต่ทันทีที่เราขึ้นไปบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วมองลงมาเนี่ยค่ะไม่น่าเชื่อเลยค่ะเป็นรูปภาพของนกฮัมมิงเบิร์ด
ค่ะ
เป็นรูปภาพของปลาวาฬเวลส์เป็นรูปภาพของแมงป่องเป็นรูปภาพของคือสัตว์ต่างๆซึ่งซึ่งคนก็เอ๊ะแล้วทำได้ยังไงคือเป็นรูปภาพที่สลักอยู่บนหิน
อืม ธรรมชาติ
ธรรมชาติทำ
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นสัตว์ประเภทต่างๆตั้ง เจ็ด แปด เก้า อย่างนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าใครมาทำไว้คนก็โจ๊กกันเล่นๆว่ามนุษย์ต่างดาวมั้งมาทำไว้เมื่อ
อืม <laughs>
เมื่อหลายพันปีมาแล้วเราเรามองจากพื้นดินเราจะไม่รู้เรื่องแต่ทันทีที่เรามีมีพาหนะที่สามารถบินบนบนอากาศได้แบบเครื่องบินมันก็ทำให้มองเห็นนะคะก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนี้เปรูก็จะเป็นต้นแม่น้ำอเมซอน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะซึ่งก็มีสิ่ง
อืม
ต่างๆที่เป็นป่าชุ่มชื้นเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นสิ่งอะไรที่น่าสนใจมาก
อืมค่ะแล้วอย่างอยู่ใกล้ทะเลเนี้ยค่ะอาหารทะเลเขาดังไหมคะที่นี่
ที่ที่ที่นั่นเนี่ยเรียกว่าอาหารทะเลมีคุณภาพที่สุดเลยนะคะเพราะว่าที่ใดก็ตามที่มีกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นมาพบกันนะคะก็จะทำให้สัตว์ทะเลชุกชุม นะคะเพราะที่นั่นก็จะชอบไปเมื่อมันอุณหภูมิเหมาะสมนะคะคนก็จะปลาก็ชอบไปวางไข่สัตว์ทะเลก็ชุกชุมแล้วก็กุ้งที่นั่นก็คุณภาพดีมากแต่ว่ากุ้งที่นั่นรู้สึกจะสุกส่งไปญี่ปุ่นจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็น
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
สัตว์น้ำทุกประเภทนะคะถ้าไปเปรูก็อย่าลืมไปทานอาหารที่นั่นอาหารทะเลสดมากแล้วก็รสชาติอาหารเปรูคล้ายๆอาหารไทยเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ใส่เครื่องเทศมากเท่ากับอาหารไทยนะคะแต่เขาใช้พริกเหมือนกันเลยพริกหวานแต่ว่าเขาไม่เอาไม่เอาไส้พริกนะคะเขาเอาเฉพาะเนื้อพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม แล้วอยากจะให้ท่านเตือนอะไรสำหรับคนไทยที่จะไปต่างประเทศไปที่เปรูเนี้ยค่ะว่าต้องยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ก็เวลาที่ไปเปรูเนี่ยนะคะก็คนไทยเราไปเที่ยวจำนวนพอสมควรเลยนะคะ
ค่ะ
นะคะนึกไม่ถึงว่าจะมีคนไทยไปเที่ยวเยอะนะคะแล้วก็อาหารการกินนะคะก็มีอาหารจีนนะคะญี่ปุ่นแต่มีระวังอีกอันหนึ่งนะคะคนไทยเราถูกหลอกไปก็เยอะนะคะถูกหลอกให้บางทีขนสินค้าผิดกฎหมาย
อืม อืมค่ะ
นะคะ จากสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ให้ค่าจ้างค่าตอบแทนอย่างดีเพื่อจะนำไปส่งให้กับผู้ ต้นทางที่ที่ปลายทางที่เปรูแต่ว่าไม่ทราบว่าสิ่งของที่เอาไปเป็นอะไร นะคะพอเอาไปปุ๊บอ้าวกลายเป็นยาเสพติดกลายเป็นพวกโคเคนเป็นพวกอะไรที่มัน
อ๋อ อืม
มันไม่เรียบร้อยเป็นเฮโรอีนเป็นกัญชาเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
ผิดกฎหมาย อืมค่ะ
อันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนเตือนไว้ว่าใครมาจ้างให้เราช่วยหิ้วของไปฝากให้ญาติเขาที่นู่นแล้วก็ช่วยจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินหรือจ่ายค่าอะไรให้นะคะอะไรที่มันเวอร์เกินจริงนะคะให้ระมัดระวังเป็นอย่างอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราแทนที่จะไปเที่ยวเปรูกลายเป็นไปอยู่ในสถาน
ห้ามเลยใช่ไหมคะ อืม อืมอ๋อ
ทัณฑสถานของเปรูนะคะ
<laughs> ค่ะ
ลำบากนะคะ
ค่ะ
ต้องขอเตือนไว้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้นะคะ ไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชมไปกันที่ประเทศอังกฤษนะคะ ทางด้านของนายประสานเทพรักษ์ค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ได้รับเชิญจากบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ ผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เป็นผู้มอบรางวัลในการแข่งขันกอล์ฟเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างนักฟุตบอลกับผู้บริหารทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามดันแฮมฟอเรสต์กอล์ฟคลับค่ะ
ส่วนปฏิทินที่สองของเรานะครับไปต่อกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับทางด้านของพระมหาวุฒิชัยวชิรเมธีหรือว่าท่านววชิรเมธีครับก็ได้มีกำหนดไปปาฐกถาธรรมแล้วก็นำภาวนาภาคพื้นยุโรปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับซึ่งก็จะไปเยือนที่วัดศรีนครินทรวรารามจากนั้นครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนก็จะมีการจัดคอร์สภาวนาสมดุลงานสมดุลชีวิตที่เมืองฮาริสเบิร์กรอยติกันด้วยครับ
ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะ ที่มีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆ อยากจะให้พวกเราได้บอกต่อแบบนี้ ก็สามารถส่งเข้ามาผ่านทางอีเมลรายการของเรานะคะ ไทย โอเวอร์ซี วัน แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน